เอ้ยนั่นน่ะดูอ่ะ
ไม่เหลือน่ะ มา
แหมตัวมันดู อืม
โอ
โอ้้ย
สะพอมา ครับพี่น้อง สวัสดีตอน จากกี่สายคือกี่เช้าประวัติอากาศครึ้มเมื่อวันเลยพี่น้องเลยวันนี้ <laughs> ออกมาพบมาป้ากันเจียงเกิดเลยครับพี่น้องกับพานุพานกวดครับสองสหายนายกระจอกออกมาหาหลอปอะไร ไหน โอ้ ลงมากับปะเลยเนาะ ไปเสียบเลาะ วันนี้เซียนใหญ่ยังไม่ได้ตามมาเลยครับเซียนใหญ่กำลังตัดยาให้งัวอยู่ ภาระหลายอย่างก็อย่างนั้นดิ นี่ หนึ่ง ผ่านไป สวยงาม แก้ว เออ
น้อยจักเลียวใจ
แมน อันเราก็ ดูนี่คือกันแต่ว่ายังไม่ทันเดี๋ยวหลกเลย <laughs> แล้วก็จะได้เสียบเหยื่อรอแล้วพี่น้อง
รอจักกะเดียวใจ
เนาะ เอาหมูกัน
ต้องจักกะนำ
จกหมูกัน เนื้อหมู
โอเคเนโน
หนึ่งชิ้น นี่ โอเค นี่หลูดงามจริงด้วย อืม เบ็ดก็ไปเกาะยา นี่พี่น้อง เสียบหมู ตุ๊กตา ทำไม้ไว้ครับพี่น้องคันคันนั้นเดี๋ยวมันเหลียหาย เงี้ย เขาได้รูนึงเราก็ได้รูนึงคือกันแหละเอ้า ไหนล่ะไปทางไหนล่ะ เอา เอา สวย โอ้ตกลงไปอีก เอาแหละ ลงสายทิ้งไว้ นั่นพี่น้อง เราก็ได้รูนึงคือกันแหละ โอเค ไป ดูลายออกไปนู่นแหละเพราะว่าเดี๋ยวให้พานขวดออกไปนู่นไป จดกันนู่นแหละหัวมุมนู่นโอเคครับพี่น้องไป ลุย โอ้ ฝนตกแล้วพี่น้อง สวยงามไปเลยแล้วใส่เบ็ดปลาไหลวันนี้ ไป ไปลองลุ้นดูครับ พอจะมี ได้เต็มในตัวหรือเปล่าดูน้ำไหลพี่น้อง ก็สูบน้ำมาจาก มาจากมูลน้ำไหลมา นี่ ไหลลงด้วย เนี่ยใส่ไว้ดอกนี่แหละ ใกล้ๆท่านน้ำนี่แหละ เป็นยังไงโอ้ สุดสายปวกเลยพี่น้องเลยเข่งเปี้ยเลย เออสวยงามสวยงามสวยงาม นี่กินถึงไหนดูนี่ ตึงเปี้ยเลย อืม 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 อืมโอ้โห พี่น้องเอ้ย big size big size ไม่ผิดหวังพี่น้องเลย กอด <laughs> แม่ big size ไปเลยแล้ว โอ้ฝนตกตกแรงแล้วพี่น้องดูอ่ะจะได้เข้ารุมแหละเดี๋ยว ไป เอาเบ็ดใส่เอ้ยเอาเบ็ดออกปลาใส่ถุงจะได้ไปเข้ารุมกันครับฝนตกแรงแล้ว เอาเบ็ดออก โอ้ จะได้ ไปไหนไอพี่น้องเอ้ยอย่างกันฝนตกแรง เราจะไปต่อจะได้ไปต่อนี่ จากเกาะถึงไหนดิ เออจะได้ปลาทั้งออกเลยพี่น้อง โอเคพี่น้องใส่ถุง พอแล้ว มา คันเดียวก็ได้ลุ้น เอาแหละปลาไหลเก่าปลาไหลแก่ วุบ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  วุบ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 โอ้โห ใส่นี่
ไอ้ซ้ำงาม เหี้ย
แหว คันเดียวก็ได้ลุ้น
ปลาไหลตัวนี้มันทรยศ
โอ้โห มาแต่ละตัว
ยังงาม
โอ้พี่น้องเลยไปไปไป สวยงามสวยงาม มาลุ้นคันนี้พี่น้องดูสาย สายเลื่อนหน่อยหนึ่ง ใส่ในบิงหน้าครับ จะจะเป็นแบบไหน กินอยู่ครับเนี่ยโอ้ ตัวงามคันหรือว่าน้ำโอ้น้ำบูบาบูบา โอ้ เอาเถอะ อืม อืม อืมโอ้โห พี่น้อง โอ้โห โอ้โหพี่น้องเอ้ย ลำใหญ่ เหลืองอราม งามเลย อ่าสวยงามครับพี่น้อง โอเค มา รุ่นนี้คันหนึ่งครับพี่น้อง จะคิดเป็นไงดูนี่ อุ๊บ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ไหน โอ้เห็นอยู่พี่น้องดึงสายเป็นต่างหลายเลย สวย อืม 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 ไม่ไม่ขึ้นละ ติดอะไร โอ้ดัดรูพี่น้องเลย ดัดรูดัดรูเดี๋ยว ต้องเอาสายออกไปทางนู้น โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง สักครู่ ออกแล้ว ออกแล้ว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  ออกแล้ว สวยงาม ตามท้องเรื่อง
โอ้
ตัวนี้เดียที่ว่าฟอร์ดเต็มรู
นี่
แหมมีตัวดุด
ว่าแหมมีแตะลูงามแต่มีกินกัน
อู้ตัวรูใหญ่มันจะใส่งามๆ โอ้สวยงามสวยงามสวยงามพี่น้องเลย ไป ใส่ถุง มา ดึงสายอยู่พี่น้องแต่ว่าจัก ตัวที่อยู่ไหมนี่นะ อืม ลุ้นกันลุ้นกัน ปุ๊บ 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 ปุ๊บโอ้โห แม่ งามไปเลย งามไปเลยจ้า แม่ สวยสวยสวย ไป ลุ้นอีกหนึ่งคัน นี่ นู่นเนาะ เป็นเนือกสุด ก็ว่าใส่สามคันนะ สองคันนี่ นี่แหละ
มีกี่ร้อยด้วยตัวนี่นะ
ลูด อ่า
โอ้นี่เป็นยังไง
ลูดชะกาชะกันละเอียดนี่ ไหนที่กินมีกินที่อยู่มีอยู่เอานี่ถึงไปกิน ไม่เหลือ
เอ้ยนั่นน่ะดูอ่ะ
ไม่เหลือน่ะ มา
แหมตัวมันดู อืม
โอ
โอ้้ย
สะพอมันยังคายเบ็ดดอก โอ้ย
โอ้โห
ดีเนาะ ดีเนาะ เอ๊ะ
รุ่นไม่ชอบใจ
รุ่น รุ่นเจนในการหายใจเว้ยโอ้โห ไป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 พี่น้อง
ตายตายตาย
อ่ะพี่น้อง มาถึงบ้านแล้ว มาลุ้นแต้มมันครับ นี่ ไง สวยงามนะพี่น้อง โอ้โห แต่ละตัว มา คักๆเลยแหละพี่น้องเลย ตัวใหญ่ๆเลย สวย โอเค แก้ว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 พี่น้องไป ยังไงก็คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้องก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้องวันนี้ก็ หกตัวครับผมก็ถือว่าหมานอยู่โอเคครับพี่น้องไปหมานหมาน ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ก็ไปแค่ไม่กล้าที่เรือนั่นแหละ
โอ้สวยงามพี่น้อง แก้วแก้วแก้ว โอเค